คุณผู้ชมคะมีงานวิจัยของกลุ่มองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะที่ใช้ชื่อว่ามูลนิธิคนไทยค่ะเปิดเผยผลการทำวิจัยที่มีความหมายอย่างยิ่งนะคะเก็บข้อมูลในช่วงรอบปีที่ผ่านมานะคะมีข้อมูลที่แสดงถึงผลมากมาย ในมิติเกี่ยวกับคนไทยทั้งเรื่องของสังคมเศรษฐกิจเรื่องของรายได้ความเป็นอยู่ต่างๆหนึ่งในผลการวิจัยที่ออกมาชี้ว่าโดยรวมแล้วรายได้ของคนไทยมากขึ้นนะคะแต่ที่สำคัญความสุขลดลงค่ะเป็นทิศทางตรงกันข้ามทำไมถึงมีงานวิจัยออกมาแบบนี้เหตุผลหลักคืออะไรติดตามจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
คนไทยชอบมีหน้ามีตา
เชื่อในพิธีกรรมและถือโชคลางเป็นสำคัญไทยยังไม่เชื่อมั่นในตนเอง
จากความเชื่อที่ว่าการพัฒนาประเทศและการสร้างสังคมให้อยู่ดีมีสุขได้น่าจะมาจากการรับฟังเสียงของเจ้าของประเทศคือคนไทยทุกคน
แต่เป็นคน
มูลนิธิคนไทยจึงร่วมกับสมาคมวิจัยการตลาดแห่งประเทศไทยและสมาคมวิจัยโลกทำการสำรวจระดับชาติสอบถามความคิดเห็นคนไทยจำนวนมากที่สุดถึง 100,000 คนเพื่อฟังเสียงสะท้อนเกี่ยวกับความอยู่ดีมีสุขของคนไทยใน 4 ด้านคือคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ทัศนคติความเชื่อมั่นการพัฒนาประเทศและปัญหาด้านสังคมและความเป็นอยู่ และมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านมาวิเคราะห์แปลผลการสำรวจ ผลสำรวจเปรียบเทียบความพึงพอใจต่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยระหว่างปี 2554 กับปี 2555 พบข้อมูลที่น่าสนใจว่าคุณภาพชีวิตด้านที่คนไทยให้ความสำคัญมากที่สุดคือด้านรายได้ซึ่งปี 2555 คนไทยพึงพอใจด้านนี้มากขึ้นจาก68%เป็น 68.29 เพิ่มขึ้น0.29% แต่กลับสวนทางกับความพึงพอใจอีกหลายด้านที่ลดลงจากปี 2554 เช่นด้านครอบครัวสิ่งแวดล้อมไลฟ์สไตล์การทำงานสุขภาพและสิทธิความเท่าเทียมกันในสังคม ผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมและเศรษฐกิจตีความผลสำรวจประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นว่าปัจจัยด้านเศรษฐกิจไม่ได้มีความสำคัญสูงสุดต่อคุณภาพชีวิต แต่ปัจจัยอื่นเช่นการใช้เวลาในครอบครัวการมีสุขภาพที่ดีมีความสำคัญต่อการสร้างความสุขในชีวิต
ไทยนั่นเอง
ผลสำรวจอีกประเด็นที่อาจสะท้อนสาเหตุสำคัญที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศคือคุณลักษณะของคนไทยที่ขัดแย้งกันโดยด้านบวก
แต่ความภาคภูมิใจนี้คงสูญเปล่า มือทำด้วยตัวเองเพื่อมีส่วนร่วมในการพัฒนา
กลุ่มตัวอย่างมองว่าคนไทยมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น
ให้เรื่องส่วนรวมเป็นเรื่องส่วนตัว
ยิ้มง่าย ขณะที่ด้านลบ
เห็นเป็นปัญหา
กลับเห็นว่าคนไทยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องไม่สามัคคีทุจริตไม่ซื่อตรงสอดคล้องกับผลสำรวจเกี่ยวกับปัจจัยด้านลบที่ทำให้คนไทยไม่พอใจชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งอันดับต้นๆล้วนเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้น แม้แต่ด้านความขัดแย้งทางการเมือง
หากการเดินทางสู่สังคมที่อยู่ดีมีสุขร่วมกันนั้น
ก็ยังมองเพียงมิติที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเท่านั้น
เราไม่เริ่มต้น จากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรามองความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยว่ามันมีผลกระทบกับตัวเรา มองประเด็นแค่นั้นนะคะคนตอบส่วนใหญ่ แล้วก็เลยรู้สึกว่าทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเสียทำให้รู้สึกอาย เขาไม่ได้มองว่าความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยที่สังคมแต่ละสังคมจะต้องเปลี่ยนผ่าน เมื่อไม่มองอย่างนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันจบๆไปสักทีนะคะเอาไงก็เอากันแล้วก็ เราจะได้มีประชาธิปไตยสักที มันก็เหมือนกับว่าประชาธิปไตยที่คนไทยที่เป็นผู้ตอบต้องการเนี่ยมันเบ็ดเสร็จสำเร็จรูปอะไม่ต้องผ่านมีใครทำมาให้เสร็จก็เสร็จเลย
ขณะที่การสำรวจเกี่ยวกับความพึงพอใจด้านการศึกษาของเยาวชนพบว่า คนไทยพึงพอใจคุณภาพการศึกษาค่อนข้างมากจากค่าเฉลี่ยเต็ม 7 ได้เกิน 5 ทุกประเด็นโดยเฉพาะคุณภาพโรงเรียนและอุปกรณ์การศึกษาซึ่งอาจสะท้อนความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องและไม่ตรงกับความเป็นจริง
คืออาจจะตีความว่าการศึกษานั้นก็คือการอ่านออกเขียนได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ในพื้นฐานนั้นเนี่ยเราทำได้ดีนะครับเรามีการแจกอุปกรณ์การศึกษาเรามีการแจกแท็บเล็ต อาจจะทำให้คนไทยจำนวนหนึ่งมองเห็นว่านี่คือตัวแทนของการศึกษาเรามีโรงเรียนที่มีป้ายใหญ่เรามีโรงเรียนที่มี ตึกรามบ้านช่องนะครับเราก็ได้ทุ่มเททรัพยากรด้านนี้มากอันนี้อาจจะเป็นตัวแทนทำให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของคุณภาพนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันเพราะว่า ถ้าหากคนไทยเชื่ออย่างนั้นเนี่ยแรงที่จะกดดันภาครัฐเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของครู หลักสูตรการศึกษานะครับเรื่องของการ ทุ่มเทให้กับพัฒนาคนนั้นก็จะน้อยลงไป
การทำงานของสื่อมวลชนยังเป็นอีกประเด็นที่การสำรวจพบว่าคนไทยตั้งความหวังในการทำหน้าที่มากกว่าการรายงานสถานการณ์แต่ต้องการให้สื่อทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันและวิเคราะห์ประเด็นต่างๆในขณะที่อิทธิพลของสื่อใหม่สะท้อนความเห็นความต้องการของประชาชนที่นักวิชาการมีข้อเสนอแนะว่าสื่อมวลชนควรให้ความสำคัญกับข้อมูลจากสื่อช่องทางนี้เพราะถือเป็นการแสดงความเห็นของผู้ชมที่สื่ออาจมองข้ามในการทำหน้าที่ที่ผ่านมา วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน